ความคืบหน้ากรณีที่รองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่อย่างพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับที่ไปแชร์ข่าวปลอมนะฮะมีเว็บข่าวปลอมเนี่ยเขา
ครับ
ทำข่าวนี้ขึ้นมาไปกล่าวหาว่าบิ๊กป้อม
ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงไปนั่งจิบกาแฟแล้วเบิกค่าดื่มกาแฟนะฮะแก้วละ 12,000 บาทรวมเป็นเงินกว่า 80,000 บาทเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเรื่องนี้พลโทพงศกรเนี่ยก็ชี้แจงแล้วนะครับว่าผิดจริงในการไปแชร์ข่าวมั่วเรื่องนี้แล้วก็พร้อมเข้าพบกับพนักงานสอบสวนวันจันทร์หน้านะฮะหลังจากที่เว็บไซต์ข่าวปลอมนำเสนอข่าวเท็จบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปเบิกงบดื่มกาแฟแก้วละ 12,000 บาทต่อมาฝ่ายกฎหมายคสช.เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะทำให้เกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงของประเทศแล้วก่อให้เกิดความตื่นตระหนกกับประชาชนตามพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 นะครับ เมื่อวานนี้เลยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็บอกว่าวันนี้ได้ออกหมายเรียกผู้กระทำความผิด 6 คนให้เข้ามาพบที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกรณีแชร์ข่าวเว็บปลอมบิดเบือนแล้วนะครับ ขณะที่ทางพลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แชร์ข่าวนี้ออกไป หลังจากแชร์ไปเนี่ยก็ลบออกไป ภายหลังเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการโพสต์ข้อความหน้า Facebook ยอมรับว่าผิดจริงแล้วก็ได้รับหมายเรียกนะครับให้มาพบกับพนักงานสอบสวนวันที่ 11 มีนาคมแล้วล่าสุดพลโทพงศกรยืนยันว่าตอนแชร์ข่าวนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นข่าวปลอมนะฮะเพราะเห็นชื่อตรงลิงก์เนี่ยเป็นสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้เป็นที่รู้จักก็เลยแชร์แต่พอรู้ว่าเป็นข่าวปลอมก็รีบลบทันทีนะครับพร้อมทั้งโพสต์ข้อความขออภัยเพราะไม่มีเจตนาส่วนกรณีนี้จะมองว่าถูกกลั่นแกล้งหรือไม่พลโทพงศกรก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวล กลับรู้สึกสนุกนะฮะเพราะว่ายิ่งเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งก็จะยิ่งเห็นการดำเนินการทุกวิถีทางแต่เชื่อว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามไม่ได้ผลสุดท้ายฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นผู้ชนะนะฮะ ส่วนเรื่องนี้ทางท่านบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะฮะท่านก็เปิดเผยถึงเรื่องการปล่อยข่าวปลอมผ่านสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการเบิกจ่ายงบประมาณค่ากาแฟแก้วละ 12,000 บาทเนี่ยท่านบิ๊กป้อมก็ไม่ได้พูดอะไรมากก็บอกแค่ว่าขอให้ทุกอย่างดำเนินคดีไปตามกฎหมายก็แล้วกันนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันด้วยไม่ใช่แค่คนดังอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ประชาชนคนทั่วไป ก็ต้องระมัดระวังอย่าไปหลงแชร์ข่าวปลอมข่าวบิดเบือนเพราะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น บอกว่าพลโทพงศกรไม่ได้มีเจตนาที่จะแชร์ข่าวเท็จนะครับและยืนยันว่าพร้อมต่อสู้ทางกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตนเองไปฟังบางช่วงบางตอนจากโฆษกพรรคอนาคตใหม่หน่อยครับ
เรื่องนี้เรายืนยันว่าพลโทพงศกรได้แชร์ข่าวที่เป็นข่าวเท็จจริงแต่แน่นอนว่าไม่ได้มีเจตนา เห็นได้จากการที่รีบลบทันทีในเวลาไม่กี่นาทีเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับคดีความนี้พลโทพงศกรพร้อมที่จะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและท่านก็เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองว่า 1 ไม่ได้มีเจตนาและ 2 เรื่องนี้ไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกใดๆให้กับสังคม แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ 3 เรื่องนี้ไม่ได้กระทบต่อความมั่นคงของประเทศถ้าจะกระทบต่อความมั่นคงของใครก็กระทบต่อความมั่นคงของพลเอกประวิตรเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ
นี่แหละครับพลโทพงศกรหรือว่าเสโหน่งนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ 63 ปีครับเราจะพาไปรู้จักพลโทพงศกรเป็นใครมาจากไหนนะครับตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยเขาไปอยู่หน่วยที่เกี่ยวข้องกับการยึดอำนาจรัฐประหารนะครับได้รับรู้ข่าวในวงในตลอดว่ารวมทั้งตลอดหลายปีที่ทำงานจะอยู่กับการต่อสู้คอมมิวนิสต์หลังจากนั้นได้เรียนอีกหลายด้านและหลายที่นะครับได้เห็นภาพใหญ่ของประเทศทำให้เกิดความเชื่อว่าถ้าจะเปลี่ยนสังคมไทยให้ดีขึ้นจริงเนี่ยก็จะต้องให้คนเล็กคนน้อยเนี่ยแข็งแรงไม่ใช่ระบบที่รวมศูนย์นะครับ พล โทพงศกรหรือว่าเสโหน่งเนี่ยเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกับการกระจายอำนาจเคยทำงานเป็นรองเลขาธิการสมช.นะครับได้พบเห็นภาพรวมว่าเราไม่มั่นคงอะไรเลยเพราะมันไม่มีการบูรณาการของข้อมูลอะไรทั้งสิ้นโดยส่วนตัวแล้วเสโหน่งหรือว่าดร.โหน่งคิดว่าความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์กฎหมายและนโยบายสาธารณะที่เขามีอยู่จะสามารถช่วยงานพรรคได้เป็นอย่างดีนะครับดร.โหน่งมีความเชื่อมั่นว่าระบอบประชาธิปไตยจะนำความเจริญมาให้คนไทยแต่เพราะความเหลื่อมล้ำทางการเมืองและเศรษฐกิจ ที่มีการกระจายรายได้กระจายอำนาจกระจายโอกาสสร้างการแข่งขันที่เป็นธรรมได้รับการคุ้มครองที่จะมีเสรีภาพอย่างสมบูรณ์มีคุณภาพชีวิตทางด้านสุขอนามัยและการศึกษาที่ได้มาตรฐานสากลและสร้างการเข้าถึงเงินทุนเป็นเงื่อนไขสำคัญจึงทำให้เกิดโอกาสที่เท่าเทียมกันได้ครับ
ครับและในการทำงานทางการเมืองนอกจากทำหน้าที่เป็นวิทยากรการเมืองในสมัยสงครามเย็นแล้วนะครับยังได้ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาชนบทซึ่งเป็นงานการเมืองต่อเนื่องเป็นเวลานานในเหตุการณ์พฤษภาปี 35 เนี่ยได้เคยทักท้วงการนำกำลังทหารออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนต่อแม่ทัพภาคที่ 1 ในสมัยนั้นเนื่องจากว่าคาดหมายว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายนะครับนอกจากนี้เคยนำเสนอหนังสือทักท้วงการตัดสินใจยุบสอบต.ในสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรต่อมาครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยนั้นนะครับโดยคาดหมายว่าอาจเกิดการก่อเหตุร้ายขึ้นมาภายหลังได้ สำหรับเหตุการณ์สำคัญกิจกรรมทางสังคมหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะฮะ พลโทพงศกรเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงนามไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารปี 2549 โดยเปิดเผยนะครับเป็นผู้เสนอข้อคิดเห็นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเรื่องการเกษียณก่อนกำหนดรวมทั้งการให้มีนายพลหญิงเพื่อความเท่าเทียมกันในสาขาวิชาชีพนะฮะนี่คือ เสโหน่งหรือว่าพลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แต่วันจันทร์นี้เสโหน่งก็ยืนยันแล้วว่าจะไปเข้าพบกับพนักงานสอบสวนครับจากกรณีแชร์ข่าวปลอมนะครับ
ครับ ครับ
ดูรายการสดช่อง New 18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง